nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องนิทานที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ ปลาบู่ทอง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ หลายคนน่าจะคุ้นๆ แต่ฉบับเต็มๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมีรายละเอียดที่เข้มข้นกว่าที่เราจำกันมาเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย เรื่องมันเกิดที่ชานเมืองพาราณสี มีเศรษฐีชื่อทารกะ เขามีภรรยาหลวงชื่อนางคณิษฐา
อ๋อนางคณิษฐาคนนี้เป็นคนใจดี มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อเอื้อยใช่ไหมคะ
ครับผม แต่แล้วชีวิตครอบครัวก็เปลี่ยนไปเมื่อเศรษฐีรับนางคณิษฐีมาเป็นภรรยาน้อย
แล้วนางคณิษฐีก็มีลูกสาวอีกสองคน คืออ้ายกับอี ทีนี้แหละค่ะ ปัญหามันเริ่มเกิด
ปัญหาที่ว่าคือครอบครัวเริ่มยากจนลง แล้วนางคณิษฐาแม่เอื้อยกับตัวเอื้อยเอง ก็โดนกดขี่ใช้งานหนักเลย
อืม ชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นภาพสะท้อนปัญหาในครอบครัวสมัยก่อนจริงๆ แล้วจุดพลิกผันแรกก็คือเรื่องปลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันหนึ่งนางคณิษฐาตามเศรษฐีไปหาปลา เศรษฐีจับได้แต่ปลาบู นางก็เลยขอเอาไปฝากเอื้อย
แต่เศรษฐีโกรธมาก
โกรธจัดเลย ใช้พายตีจนนางคณิษฐาตกน้ำตาย ไม่ได้ไปไหน แต่ไปเกิดเป็นปลาบู่ทองแทน ส่วนเอื้อยก็เสียใจมาก พ่อก็โกหกว่าแม่หนีตามชู้ไป
เอื้อยก็เลยได้แต่ไปนั่งร้องไห้ริมท่าน้ำทุกวันจนกระทั่ง
จนกระทั่งแม่ปลาบู่ทองมาหาเล่าความจริงให้ฟัง เอื้อยก็เลยเอารำข้าวมาให้แม่ปลากินทุกวัน
แต่ความสุขก็อยู่ไม่นานนะคะ นางอ้ายลูกเลี้ยง ดันมาเห็นพอดี
เห็นแล้วก็ไปฟ้องแม่ คือนางคณิษฐีนะครับ
นางคณิษฐีก็เลยวางแผนฆ่าปลาบู่ทอง หลอกเอารำข้าวจากเอื้อยมาล่อปลาขึ้นมา แล้วก็จับไปทำอาหารกินกันเลย
เหลือแต่เกล็ดปลาทิ้งไว้หลังบ้าน น่าสงสารมากครับ
แต่เรื่องก็มีมุมดีๆนะคะ มีเป็ดตัวหนึ่งสงสาร เลยคาบเกล็ดปลาบู่ทองมาให้เอื้อย
เอ้ยก็นำเกล็ดไปฝัง แล้วก็อธิษฐานขอให้แม่ไปเกิดใหม่
แล้วก็เกิดเป็นต้นมะเขือพวงค่ะ เอื้อยก็ดูแลอย่างดี
แต่
ก็ไม่วายนางอ้ายเห็นอีกแล้ว
เห็นอีกก็ไปฟ้องแม่อีกตามเคย
คราวนี้นางคณิษฐีก็ให้ถอนต้นมะเขือไปทำแกงกิน ทิ้งเมล็ดไว้
แล้วเป็ดตัวเดิมก็มาช่วยอีกครั้ง เก็บเมล็ดมะเขือให้เอื้อยครับ เอื้อยก็เลยเอาเมล็ดไปฝังในป่า คราวนี้อธิษฐานขอให้เกิดเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากๆ ไม่มีใครทำลายได้
แล้วก็กลายเป็นต้นโพเงินโพทองที่สวยงามมาก เอื้อยก็ดูแลต้นโพจนโตเป็นสาว
แล้วชีวิตเอื้อยก็เปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อพระเจ้าพรหมทัตแห่งพาราณสีเสด็จประพาสป่ามาเจอต้นโพนี้เข้า
ทอดพระเนตรเห็นต้นโพสวยงาม ก็อยากได้ไปปลูกในวัง แต่ทหารพยายามถอนเท่าไหร่ก็ถอนไม่ได้
จนเอื้อยปังมาขออนุญาตแม่โพก่อน ทหารถึงจะถอนได้ง่าย
พระเจ้าพรหมทัตก็เลยประทับใจในความกตัญญูแล้วก็ความงามของเอื้อยด้วย ก็เลยรับนางเป็นมเหสี
เหมือนชีวิตจะดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าอุปสรรคยังไม่หมด
ใช่ค่ะ ความอิจฉาริษยายังอยู่ นางคณิตถีไปร่วมมือกับยายเฒ่ากาลีศาสตร์วางแผนร้าย
แผนคือให้อ้ายกับอีไปหลอกเอื้อยว่าพ่อป่วยหนักให้รีบกลับบ้าน
เอื้อยก็หลงเชื่อ กลับไปบ้าน
พอกลับไปก็ถูกนางคณิษฐีผลักตกกระทะน้ำเดือดจนตาย โหดมากครับตอนนี้
แล้วนางอ้ายก็ปลอมตัวเป็นเอื้อยเข้าวังไปแทนเลย
แต่เอื้อยก็ยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับ วิญญาณไปเกิดใหม่เป็นนกแขกเต้า แล้วก็บินกลับเข้าวังไป
พระเจ้าพรหมทัตก็รักนกตัวนี้มาก เลี้ยงไว้ในกรงทองข้างที่บรรทมเลย คุยด้วยเหมือนคุยกับเอื้อย
นางอ้ายเห็นแบบนั้นก็ทนไม่ได้ อิจฉาอีกแล้ว
ก็เลยสั่งให้จับนกมาทำแกง ตอนที่พระเจ้าพรหมทัตไม่อยู่
นกแขกเต้าก็ฉลาดครับ แกล้งตาย แล้วหนูก็มาช่วยพาหนีไปซ่อนในรูหนู คอยดูแลจนขนขึ้นใหม่
พอขนขึ้น นกก็บินไป จนไปเจอพระฤาษี
จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ พระฤาษีรู้เรื่องราวทั้งหมด ก็เลยชุบชีวิตเอื้อยให้กลับเป็นมนุษย์อีกครั้ง
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังเสกลูกชายให้ด้วย ชื่อว่าลบกุมาร
ครับ ลบกุมารนี่แหละที่เป็นคนนำพวงมาลัยฝีมือแม่เอื้อย ไปถวายพระเจ้าพรหมทัต พระองค์เห็นก็จำฝีมือได้
พอจำได้มนต์สะกดต่างๆ ที่อาจจะถูกนางอ้ายทำไว้ ก็คลายออก รู้ความจริงทั้งหมด
พระเจ้าพรหมทัตก็เลยไปรับเอื้อยกลับเข้าวัง
ส่วนนางอ้ายพอความแตก กลัวความผิด ก็เลยชิงดื่มยาพิษฆ่าตัวตายไปก่อน
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้นะครับ มีตอนที่ค่อนข้างรุนแรงการลงโทษ
ตอนที่พระเจ้าคมทัตสั่งให้นำศพนางอ้ายไปทำปลาราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วส่งปลาร้านั้นไปให้นางคณิษฐี เศรษฐีทารกะ แล้วก็นางอีกิน
แล้วทั้งสามคนก็กินเข้าไปจริงๆ โดยความอร็ดอร่อย โดยไม่รู้เลยว่าเป็นเนื้อลูกสาวตัวเองจนกระทั่งเจอศีรษะนางอ้ายในไห
พอรู้ความจริงก็ตกใจกลัว รีบหนีเข้าป่าไป แล้วไปเจอพระธุดงค์เทศนาสั่งสอน
สุดท้ายนางคณิตถีกับนางอีก็ถูกไล่ออกจากวังให้ไปบำเพ็ญศีลตลอดชีวิต ส่วนเอื้อยกับลบกุมารก็ได้ครองสุขในวังต่อไปเรื่องก็จบลงแบบนี้ค่ะ
ครับ จบลงแบบที่หลายคนอาจจะจำตอนจบได้ว่าเอื้อยได้ครองสุข แต่รายละเอียดระหว่างทางนี่โหดร้ายแล้วก็ซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ คติหลักๆที่เรามักจะได้ยินคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งมันก็ชัดเจนในตอนจบ แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกนิด การเวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆของเอื้อยกับแม่ การเผชิญความทุกข์การถูกหักหลัง มันบอกอะไรเราได้อีกบ้าง
นั่นสิครับ พอมาคิดในมุมของชีวิตคนวัยทำงานวัย 30-40 ปีเนี่ย เรื่องนี้มันอาจจะสะท้อนถึงความอดทนอย่างเดียวอาจไม่พอ
ค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการรับมือกับความอายุติธรรม ความสูญเสีย หรือแม้แต่ด้านมืดในใจคนที่เราเจอในชีวิตจริง
การที่เอื้อยรอดมาได้ แม้จะด้วยปาฏิหาริย์หลายครั้ง มันอาจจะทำให้เรากลับมามองหาความเข้มแข็งจากข้างในตัวเอง หรือตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วความยุติธรรม หรือการให้อภัยในโลกจริง ๆ มันหน้าตาเป็นยังไง
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่าเราจะเอาบทเรียนจากนิทานที่ทั้งสวยงามและแฝงความรุนแรงนี้ มาปรับใช้กับการมองโลกและการใช้ชีวิตที่ซับซ้อนในปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มาร่วมเจาะลึกเรื่องปลาบูกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ